ประมวลกฎหมายอาญา มาตรา สองร้อยเก้าสิบเจ็ด ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำร้ายรับอันตรายสาหัส ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี และปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง สองแสน บาท วรรคสอง อันตรายสาหัสนั้นคือ อนุมาตราหนึ่ง ตาบอด หูหนวก ลิ้นขาด หรือเสียฆานประสาท อนุมาตราสอง เสียอวัยวะสืบพันธุ์หรือความสามารถสืบพันธุ์ อนุมาตราสาม เสียแขน ขา มือ เท้า นิ้ว หรืออวัยวะอื่นใด อนุมาตราสี่ หน้าเสียโฉมอย่างติดตัว อนุมาตราห้า แท้งลูก อนุมาตราหก จิตพิการอย่างติดตัว อนุมาตราเจ็ด ทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บเรื้อรังซึ่งอาจถึงตลอดชีวิต อนุมาตราแปด ทุพพลภาพหรือป่วยเจ็บด้วยอาการทุกขเวทนาเกินกว่า ยี่สิบ วัน หรือจนประกอบกรณียกิจตามปกติไม่ได้เกินกว่า ยี่สิบ วัน